ข้อนี้ยากทั้ง grammar และคำศัพท์เลยฟังดีๆนะฮะ นักเรียนดูใน choice มีคำว่า large กับ attribute รูปต่างๆกันคำว่า large เนี่ยเป็น adjective แปลว่าใหญ่ largely เป็น adverb แปลว่าส่วนใหญ่ ทีนี้ถามว่าเป็น adjective ได้ปะไม่น่าได้ เพราะ adjective ส่วนใหญ่อยู่หน้าคำนามหรือหลัง verb to be หน้าคำนามหลัง verb to be หน้าคำนามหลัง verb to be ยกตัวอย่างแบบหน้าคำนาม เช่นบอกว่า large city เมืองใหญ่โตเลย large area พื้นที่ใหญ่โตปล่อยหมาไปแล้วหายเลย แต่ข้อนี้ large ดันอยู่หน้า verb เว้ย ดังนั้นผิดแน่ๆ C กับ D dog เข้ารอบไปเลยจ้า เพราะว่า adverb สามารถอยู่หน้า verb ได้ ทีมันต่างกันนิดเดียว ถ้าเป็นข้อ C cat เนี่ย attribute มันเติม ed ข้อ D dog เนี่ยเติม ing ฮะ ต่างกันยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ให้นักเรียนจำความหมายของของคำว่า attribute ก่อน attribute มันจะแปลว่าเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดจากอีกสิ่งหนึ่ง เชื่อว่าสิ่งนี้เกิดจากอีกสิ่งหนึ่ง เช่นครูเบิร์ตบอกว่าครูเบิร์ตอะ attribute ความดังของพี่จองคัลแลน to ความน่ารักของพวกเขาครูเบิร์ตเชื่อว่าความดังของพี่จองคัลแลนเนี่ยเกิดมาจากความน่ารักความเป็นธรรมชาติของพวกเขา หรือบอกว่า the teacher often attributes the success of her students to their hard work and dedication คุณครูเนี่ยมักจะเชื่อว่าความสำเร็จของนักเรียนเกิดมาจากความขยันแล้วก็ความมุ่งมั่นทุ่มเทของนักเรียนอ่าน TOEIC ทั้งวันทั้งคืนแบบเนี้ยหรือเราจะเขียนอยู่ในรูป passive voice ก็ได้ ถ้าเป็น passive จะมี verb to be ตามด้วย verb ช่อง สาม เจอโครงสร้างแบบนี้ให้มอง verb to be ว่าแปลว่าถูกโดนได้รับ verb to be ในที่เนี้ยแปลว่าถูกโดนได้รับ แปลว่าถูกโดนได้รับ เช่นบอกว่าการเพิ่มยอดขายเนี่ยถูกเชื่อว่าเกิดมาจากแคมเปญการตลาดตัวล่าสุดเลยตัวที่ทำอยู่ตอนนี้แหละ หรือชิ้นล่าสุดที่ปล่อยออกไปอะ attribute แปลว่าเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดจากอีกสิ่งหนึ่ง attribute เชื่อว่าสิ่งนี้เกิดจากอีกสิ่งหนึ่ง คราวนี้ตอนอธิบายมันจะแบบลึกนิดนึงนะ ใครไม่มีพื้นเลยค่อยๆฟัง หรือใครสมัครคอร์สครูเบิร์ตไปแล้วไปทวนในบท สิบสาม แต่ครูเบิร์ตจะพยายามย่อยให้ง่ายที่สุดเท่าที่ได้นะตอนนี้แล้วกัน ให้นักเรียนดูโจทย์ฮะ ในโจทย์เนี่ยมันจะมี subject เป็นคำว่า report แปลว่ารายงาน ด้านหน้าตัดทิ้งไปก่อน เพราะมันเป็น adjective อ่ะยึด subject ไว้ก่อน แล้วมี verb แท้แล้วคือ revealed revealed แปลว่าเปิดเผย เขาเขียนอยู่ในรูป verb ช่อง สอง verb ช่อง สอง ถือว่าเป็น verb แท้ ช่อง สอง ถือว่าเป็น verb แท้ ช่อง สอง ถือว่าเป็น verb แท้ ทีนี้ถามว่าไอ้ช่องว่างที่หายไปอะมีสิทธิ์เป็น verb แท้ซ้ำอีกได้ปะไม่ได้แล้ว เพราะเขามี verb แท้ไปแล้วจ้าคือ reveal เหมือนเมียหลวงอะมีได้บ้านละคนอะทีเนี้ยมีคอมมากั้นก็ไม่ได้นะ ถ้ามีคอมมากั้นแล้วอยากขึ้น verb แท้ อุ้ยปากกาหล่น ถ้ามีคอมมาขึ้นแล้วอยากจะขึ้นเป็น verb แท้ นักเรียนจะต้องมีคำเชื่อมเป็น and but or หรือคำเชื่อมตัวอื่นน่ะมาเชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกัน ดังนั้นตรงนี้เป็น verb แท้ไม่ได้ เขาเลยต้องใช้เป็น verb เทียมจ้า Verb เทียมคืออะไร จริงๆ มันคือเรื่อง participle แต่ครูเบิร์ตตั้งชื่อให้ฟังง่ายๆ verb เทียมเนี่ยมันจะใช้ก็ต่อเมื่อในโจทย์มี verb แท้ไปแล้ว และจะใช้ก็ต่อเมื่อช่องว่างเนี่ยมันอยู่หลังคำนาม อย่างเนี้ยอยู่หลังคำว่า increase แปลว่าการเพิ่มขึ้น การเพิ่มขึ้นของรายได้ in revenue มองข้ามไปชั่วคราวได้ไม่เป็นไร นี่ไงอยู่หลังคำนาม และมี verb แท้ไปแล้ว ก็ต้องใช้ verb เทียมเว้ย verb เทียมจะมีสอง choice ให้เลือก คือ wing กับช่องสามฮะ wing กับช่อง สาม จะใช้เป็น wing verb ing เมื่อคำนามข้างหน้าทำเอง เชื่อเองกินเองเดินเองนอนเอง จะใช้เป็นช่อง สาม ก็ต่อเมื่อคำนามข้างหน้าเนี่ยถูกทำถูกเชื่อถูกเตะถูกต่อยถูกตี ทีนี้นักเรียนดูคำว่าการเพิ่มขึ้นเนี่ยการเพิ่มขึ้นของรายได้ มันเชื่อเองหรือถูกเชื่อ เชื่อเองหรือถูกเชื่อ ต้องถูกเชื่อสิ เพราะว่ามันไม่ใช่คนจะเชื่อเองไม่ได้ D dog ผิดเลย ตอบข้อ สี่ เดี๋ยวลองแปลนะว่ารู้เรื่องจริงหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวครูเบิร์ตจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งเช็คความเข้าใจนักเรียนฮะเขาบอกกับเราว่า รายงานการเงินไตรมาสนี้ได้เปิดเผยการเพิ่มของรายได้อย่างมีนัยสำคัญฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันถูกเชื่อว่าเป็นผลมาจากการวางขายกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งประสบความสำเร็จฮะตอบเป็นข้อ C cat จริงด้วย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันถูกเชื่อมาว่าไอการเพิ่มยอดขายเนี่ยมันถูกเชื่อมาว่า ตอบ C cat นะ อ่ะ ทวนความรู้นิดนึงดูว่าเข้าใจจริงเปล่า ถามว่า attributed ตัวเนี้ยเป็นช่อง สอง หรือช่อง สาม เป็น verb ช่อง สาม เป็นช่อง สอง ได้ไหม ไม่ได้ เพราะ verb ช่อง สอง คือ verb แท้ มันจะไปซ้ำกับ revealed ซึ่งเป็น verb ช่อง สอง หรือเป็น verb แท้อยู่แล้ว ดังนั้นตัวเนี้ยช่อง สาม แน่ๆ เอ้า แล้วทำไมไม่ใช้เป็น attributing ทำไมต้องเป็นรูปช่อง สาม แบบนี้ เพราะอะไร เพราะว่าการเพิ่มของรายได้มันต้องถูกเชื่อไม่ใช่เชื่อเอง มันไม่ใช่คนจะเชื่อเองได้ไงล่ะ ดังนั้นตอบเป็นข้อ C cat ครูเบิร์ตถามเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะครูเบิร์ตเติม was ลงไปเป็น was largely attributed ได้ปะได้ไหมได้ไหมเป็น passive ไปเลย ไม่ได้ เพราะถ้าเกิดเขียน passive เต็มๆ คือมี verb to be ที่ผันแล้วอะ is am are was were ตามด้วยช่อง สาม แบบเนี้ยมันจะถือว่าเป็น verb แท้ ดังนั้นต้องใช้แค่ verb เทียมรูปย่อๆ อย่าใส่ was ลงไปฮะ ยังไงก็ได้แค่ attributed มาดูศัพท์ที่อยู่ในโจทย์แล้วเดี๋ยวแปลอีกรอบนะคำว่า launch แปลว่าการวางขายผลิตภัณฑ์ใหม่ product line หมายถึงกลุ่มผลิตภัณฑ์ฮะ ผลิตภัณฑ์ที่มีความคล้ายคลึงกันหรือว่าขายร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่น product line ของบริษัท Apple อาจจะมีโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กก็ต้องมีเมาส์แล้วก็ต้องมีกล้องติดโน้ตบุ๊กเนี้ย อันนี้เป็น product line เดียวกันนะครับ ส่วนคำว่า revealed จะแปลว่าเปิดเผย revenue แปลว่ารายได้ แปลหนึ่งรอบฝึกการอ่านไปด้วยฮะ เขาบอกว่ารายงานการเงินของไตรมาสนี้ได้เปิดเผยการเพิ่มของรายได้อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถูกเชื่อว่าเป็นผลมาจาก การวางขายกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ และมันประสบความสำเร็จด้วยฮะ successful ฝากคำคมทิ้งท้ายครับ คำคมในวันนี้เขาบอกกับเราว่า your ability to excel in TOEIC excel แปลว่าเก่งฮะ excel แปลว่าเก่ง can be attributed to not just what you learn but how consistently you review and apply it. Consistently แปลว่าอย่างสม่ำเสมอ consistently อย่างสม่ำเสมอครูเบิร์ตขอแปลแบบธรรมชาตินะ ถ้าแปลเป๊ะๆเดี๋ยวงง เขาบอกว่าการที่คุณจะเก่ง TOEIC ได้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่คุณเรียนรู้แล้วจบนะ แต่คุณเนี่ยอาจจะต้องทบทวนแล้วก็ประยุกต์ใช้มันอย่างสม่ำเสมอด้วย หลายคนเนี่ยเรียน TOEIC แล้วก็เรียนรอบเดียว แล้วก็ปล่อยไปเลยจำได้จำไม่ได้ฉันไม่แคร์แล้ว ไม่แนะนำแนะนำให้ทบทวนด้วย เช่นอาจจะเว้นไป สาม วัน แล้วทบทวน ทบทวนไม่ต้องใช้พลังงานเยอะก็ได้ เปิดหนังสือครูเบิร์ตอ่ะพลิกไปพลิกมา อ๋อสูตรนี้จำได้ก็ข้าม สูตรนี้ลืมแล้วก็ทบทวนสักนิดนึง อย่าปล่อยแล้วปล่อยเลย โดยเฉพาะสูตรลัดที่อยู่ใน TOEIC Go สำคัญมาก แล้วก็สิ่งที่ออกสอบใน The Update ทวนให้แม่นที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ